ว้าว
<laughs>
แม่นหยังเซ็งลีนี่ <laughs> เปิดเครื่องมึงเนาะ
ก็มันดานะ
ฮู้บ่ฮู้เปิดเครื่องเจ้าเจ้าไปบอกลาวมึง
น่าจะสร้างเปิดอยู่
น่าจะสร้างอยู่เนาะ
อืม
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศนะบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้เนาะเฮาอ่ากำลังจะออกเดินทางไปเซอร์ไพรส์เนาะอ่าน้องเซ็งลีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือในสุดสุดแล้วฮะเนาะอ่าน้องเซ็งลีไปเก็บโทรศัพท์บ่ฮู้ว่าเก็บมาแต่ทางใดนะเป็นโทรศัพท์อ่าเก่าแล้วก็มันมันแตกมาแล้วมันใช้งานบ่ได้เนาะอ่าตามที่อ่าเฮาเบิ่งเนาะอ่าแม่เฒ่าก็ว่าเนาะว่าอ่าน้องเซ็งลีอยากได้โทรศัพท์อะนะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินมาเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เฮานี่ซื้อโทรศัพท์มาให้กับน้องเซ็งลีก็โดยความคิดของผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ความคิดส่วนตัวของบ่าวลีแล้วก็ยังมีหลายท่านที่คิดเนาะการซื้อโทรศัพท์นี่มันก็มีข้อดีแล้วก็และก็ข้อเสียเนาะพ่อแม่พี่น้องข้อดีของมันเนาะเฮาจะเอาข้อดีก่อนข้อดีก็คือน้องเซ็งลีเป็นคนอายอยู่แล้วเนาะเป็นคนอายบ่กล้าเข้าแขกบ่กล้าบ่กล้าเข้าสังคมอะนะบ่กล้าแสดงออกก็เลยว่าบ่ฮู้เวียกฮู้งานเนาะการเรียนภาษาก็ภาษาลาวก็บ่ได้นะเพราะน้องเป็นภาษาม้งเนาะพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านก็จะเป็นคนม้งหมดหั้นน่ะเวลาเว้าก็จะเว้าเป็นภาษาม้งน้องก็เลยบ่ได้เรียนภาษาลาวหั้นนะก็เลยว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์ให้ย้อนว่าให้น้องหั้นเข้าไปเบิ่งในอ่า Google หรือว่าเบิ่งใน YouTube เบิ่งอยู่ใน Facebook เนาะให้น้องหั้นเรียนทางออนไลน์เนาะบางทีพ่อแม่พี่น้องอาจจะช่วยให้น้องหั้นสามารถรู้ภาษาลาวขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้น้องหั้นเปิดเปิดกว้างสังคมอีกตื่มขั้นหนึ่งเนาะตามที่อ่าบ่าวลีคิดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้เฮาก็เลยซื้อเป็นโทรศัพท์เมื่อให้น้องพร้อมจังไปถามน้องอีกว่าน้องจะมาเรียนบ่ตัดผมเนาะปัญหามันก็คืออ่าน้องอันถ้าว่ามาเรียนตัดผมอะน้องอ่านภาษาบ่ภาษาลาวบ่ออกกันนะพ่อแม่พี่น้องคิดเขียนบ่เป็นเนาะบ่ความหมดเนาะก็บ่ฮู้ว่าทางห้านทางสร้างเพิ่นน่ะจะรับบ่นะแต่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยอ่าทางด้านอาชีพการงานทางด้านอนาคตนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยว่าอยากให้เฮานี่ไปสอบถามทางน้องเซ็งลีว่าถ้าหากว่ามาเรียนตัดผมตัดหยังเนาะเป็นวิชาชีพนะจะมาบ่เนาะอันนี้เฮาก็ได้สอบถามเทื่อนึงอ่าหลังกล้องเนาะน้องเพิ่นก็ว่าขอเวลาคิดก่อนนะนะก็มื้อนี้เฮาจะไปสอบถามรายละเอียดคืนไหม แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนำกัน แล้วก็โทรศัพท์ที่เฮาเอาเมื่อจะเป็นรุ่นใดแล้วก็ราคาส่ำใดผู้ใหญ่ใจบุญคือท่านใดเนาะอันนี้เฮาก็เข้าไปเซอร์ไพรส์ให้กับน้องเซ็งลีพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หันก็เจ็บแล้วเฮาช่วงเนาะ
ก็โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็เดินทางมาวัดเฮือนของแม่เฒ่ากับน้องเซ็งลีเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อืม
และเฮาก็ให้อาณา ภาษาแปลของเฮามาแปลให้ <laughs> สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเซ็งลี สบายดีแม่เฒ่า <laughs> มื้อวานนี่อั่นอุ๊ มื้อวานนี่อั่นเฮามาหาแม่เฒ่าเห็นแต่แม่เฒ่าแต่บ่เห็นเซ็งลีบ่ฮู้ว่าเซ็งลีไปหยัง
อ๋อไปโรลี่นำมุครูเขาแล้วเพราะว่ากินเจียนได้ไป
เนาะ โอ
เรียน้ของเขา
แล้วเรากินเจียงอ่ะ
<laughs> แล้วยังบ่แล้วเถอะ
ยังบ่แล้วเทื่อ
ยังบ่แล้วเถอะ
<laughs> เป็นอะไรม่วนอยู่ปีนี้
ม่วนอยู่ปีนี้
ม่วนอยู่
แม่นแหละ
เอานี่ก็แม่นลูกเจ้าอ่ะ
แม่นแหละนี่เราค่อย
มีจักคนเนาะ
สองคนแล้ว
สองคนเนาะเออเทื่อแล้วเห็นผู้ชายผู้หนึงเนาะ
ได้ <laughs> อืม
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ แม่เฒ่าเป็นอะไรสบายดีอะ
เออ
แม่เฒ่าคือ
ก็ก็ผมย้อยจงนะก็ผมมอเขาเตือป่ะ
我我不这就用鸟，
จีจงย้อละ
nó nó có bây giờ mất nó hậu nó hậu xia, nó nó rồi có cái hát rồi nhỏ.
อ๋อ
เพิ่นเป็นอะไร
ไม่เท่าว่า สองสามมื้อบ่ค่อยสบายว่า
บ่ค่อยสบาย
รู้สึกว่าหนาวแล้วหายใจอึกแดงว่าซั่น
โอ้เพิ่นหนาวเนาะอากาศหนาวเนาะ
อืม หายใจอึกแดงว่าซั่น
อ๋อ
อาจจะอาจจะเป็นไข้
อัน แต่ว่าเราเห็นนั้นสภาพแม่เฒ่าตอนนี้กับเทียบกับตอนนั้นคือว่าดีขึ้นกว่าเนาะ
แม่นแหละ
คือว่าดีขึ้นกว่าเก่าก็เนาะ
ดีขึ้นกว่าตอนนั้นแล้วแม่นแหละดีกว่าเก่าแล้ว
อืมตอนนั้นคือว่าแบบบ่สบายเอาเบิ่งก็ฮู้เนาะ
เลยแม่นแล้ว
ตอนนี้คือว่าดีขึ้นหน่อยหนึงตามเบิ่ง อืม เซ็ง
Con nhà con nhà hát to lò tu
เซ็งลีนั่งดีๆ โอ้ เหย่าดีๆโอ้ <laughs> โอ้
เชื่อป่ะ
con nhà hát to lò
เนี่ยฮะตลอด
ขาบ่ยาวเลยเซ็งลีเนาะ
สูงกว่าเรา
สูงเนาะ
แม่นแหละ
<laughs>
คนง่ายคนสูง
อืม เนาะ
nó nó trên tôi hát
หั่นแหละเฮาก็ว่าอ้าเซ็งลีใหญ่แล้วอยากให้มีเวียกเฮ็ดหั้นน่ะ
แม่นแหละ
อยากให้มีเวียกอันหนึ่งอันใดอันหนึ่งที่ว่าเฮ็ดได้อ่านภาษาลาวบ่ได้เนาะ
บ่ได้นะ
ปากก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้นะ
อืม อืมเนาะถามเซ็งลีมันว่าถ้าว่ามีผู้ใหญ่ตัดผมเอ่อมีผู้ใหญ่สิเอาไปเรียนตัดผมนี่ลาวก็สิไปอ่ะ
แล้วเจ้าก็มันก็เจ็บแล้วเฮาก็บ่มุงนะ
à cú là cú nhau cú mà nhà tôi rồi mua cho lò cái lò mua cứ bỏ lớn tao
ไปจีไปปื้อเอาไปนุ่งอ่ะรอนะป่อ
ở bên nó
เออ
nhỏ cho cái chỉ dùng nhau thôi cú dùng nhau thì nó mua nhiều cái chỉ mua còn cái chỉ tao ăn chia mình nhiều
ไปไปเฮียนนี่ไปไปเฮียนแล้วกลับมานอนนี่เราไปไป นอนนี่คุณเลยอ่ะ
น่าจะนอนอยู่พุ่นอยู่บ้านปุงลาดนั่นน่ะ
อ๋อน่าไปนอนคุณเนาะ
ไปเรียนบ่อนอันเขาเจ้าตัดผมหั่นแหน่
อ๋อ
ไปไปช่วยเขาก่อนเนาะไปช่วยเขาแล้วก็ให้เขาฝึกให้เทื่อน้อยเทื่อน้อยนะ
แต่
ให้เป็นนั่นน่ะ
เราว่าเราไปแล้วยังไม่เฒ่าบ่มีคนดูแลไม่เฒ่า
ยังไม่เฒ่า บ่มีคนเบิ่งแม่เฒ่า
แม่นแหละเราว่าไปแล้วบ่มีคนเบิ่งไม่เฒ่า
อืม นะลองถามเซ็งลีมึงดูถ้าว่าไปเรียนประเภทวิชาชีพนี่ ลาวมักหยังมักหยังแบบบ่มักบ่ตัดผมหรือมักซ่อมแปลงอะมักอันใดอะนะลองถามมึง
เอ้ก็สิก็ปญญาไปว่าเอเตยาได้จีน่ะแล้วก็ตุกแข่งก็เนี่ยว่าได้จีน่ะ rồi giờ có có chế rồi yo ô lì già thế này nè có nhiều quá chi à.
现在去包多，你就去包落来带好路了呢。哎，有我还得故意我养老养老呢。
Thế có có bao nhiêu có chế lo rồi không cởi chặt chế lo qua thế giả chi nè để nung có thể lý sân bay được con nè.
那他家有能去用，
เพิ่นว่าจั่งใด
去去我这有用家，
เราว่าบ่ฮู้ว่าซั่น
บ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้ว่าตัวเองสิเฮ็ดหยังเลยว่าซั่น
เออ
我要不用家个嘛就
บ่ฮู้เลยเนาะ
cho mà mà là mà tôi bỏ thu một uo lá chi nó mà ua
เราว่า ป้าไม่เฒ่าให้มันดีขึ้นนิดนึงก็แล้ว
อ๋อ
คิดคิดสองสามมื้อก็ว่าอีเฮ็ดหยังก่อนว่าซั่น
โดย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  ป้าตามเบิ่งนี่เซ็งลีนี่
เดี๋ยวนี้ <laughs> ยังยังคิดบ่ทันที่ว่าอีเฮ็ดหยัง
โดยโดยแบบบ่อยากปะแม่เฒ่าอยู่เรือนผู้เดียวเด้ตามเบิ่งเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
แต่ว่าแนวใดก็อย่า
ว่าไม่ อืม
ให้ลองคิดเบิ่งตืมเนาะ
ได้
ให้ให้เซ็งลีคิดดีๆว่าตัวเองมักอันใดเนาะ
ได้
มักอันใดเพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นมีคนมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นอยากสนับสนุนให้น้องหั้นมีวิชาชีพแหน่
ได้ ได้แม่นแหละ
เว้าเว้าให้เพิ่นเข้าใจเด้อ
ได้ ก็แอ สาเอาไปนู้เชก็เนี่ยมุเก่าจัดเชเราเราเอมุคอเชเราเราว่าเชเนี่ยก็ตุเกก็เนี่ยว่าแต่ยาจีนะ เอ้ยแต่ก็ว่าเนี่ยแต่ยาจีนะจะเอาไปนู้เราเราตัวอยู่ก็ดอกอาเต้เราเราเชก็กะจีอาจีเยก็เนี่ยว่าจีจะมันเลยให้เราเราเราเชเราบ่ป้าตัวก็ว่าเก่าแต่อย่างต่างนะ
เนาะ
เราไปป้าส่งสามมือให้คิดกันว่าอีเฮ็ดหยังกัน
<laughs> โดยโดยโดย โดยให้เพิ่นคิดก่อนเนาะเพราะว่าตั้งตัวบ่ทัน <laughs> เอ่อ
ได้ แม่นแหละ ว่าเราไปแล้วก็มีเฒ่าอยู่ผู้เดียวเราก็บ่อยากไปว่าซั่น
อ๋อ เนาะ อยาก แต่ละมื้อนี่เซ็งลีก็เป็นตีนเป็นมือให้แม่เฒ่าแล้วเนาะ
อืมแม่นเนาะ
แม่เฒ่าเจ็บแม่เฒ่าอยากได้หยังเอาเซ็งลีนี่เป็นผู้เนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
อืม
ที่ใช่
คือว่าเนาะ แม่เฒ่าก็อยู่ผู้เดียวแล้วเนาะยามเจ็บยามเป็นเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
ถ้าเซ็งลีบ่อยู่ อืม เป็นแนวใดก็อย่าเซ็งลีเบิ่งคิดเบิ่งดีๆก่อนนะ ว่าน้องอยากไปเรียนตัวใด เพราะว่าปัญหามันปัญหาหลักๆก็คืออันน้องอ่านหนังสือบ่ได้เนาะ
อืมแม่นแหละ
ถ้าว่าอ่านหนังสือได้คือเฮานี่ไปเรียนหยังก็ดีเนาะ
แม่นแหละ
แต่ว่านี่เพิ่นก็เลยว่าซอกวิธีทางแบบตัดผมบ่
เวลาว่า
มันหยังจุแม่น
ถ้าเรา เราอ่านหนังสือบ่เป็นก็ยากแต่ว่าเราปากภาษาเราเป็นไงน่าจะไปได้อยู่
แม่นเนาะ
อ่านก็บ่เป็นปากก็บ่เป็นมันสิยากอยู่
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังลองให้ลาวคิดเบิ่งก่อนเนาะ
เด้อ
เบิ่งเฮาเอาเครื่องมาให้อยู่มื้อนี้นะเอาเครื่องมาให้แม่เฒ่า
จ้าจ้า มามา มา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  ปั๊บปะชิปั๊บปะชิ ป้านะจ๊ะ
เอาไปเซอร์ไพรส์น้อง
ป้านะจ๊ะ
เซ็งลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็สะสะเอาเป็นนุเชก็
人家对，
อย่าไปเก่าจัดเชโลเลยเอ็มเก่าเขาเชโล แล้วก็ ย้อนเราก็จีป้าจีที่เจ
nó được
ที่ก็ปเนี่ยเจ็บแล้วเฮาโล แล้วก็เนี่ยเจ็บแล้วเฮาจะเลยเจ้าก็เก่าเจ็บแล้วเฮาเนาะ เจ้าก็เก่าเจ็บแล้วเฮาเนาะเราป้าไว้รู้หันดอกก้อนนะ
ไม่เท่ายังกินอยู่ว่านมเนี่ย
Ờ, thôi thì cần cho có chứ mà
กินนะ
เถากินเขาไม่ได้มีแต่กินนมอันนี้
cần có
เนาะอ๋อ
แหละ
không chỉ hậu cho nó cứ cho
โดย
แต่กินนมมันรีบนี้
มาซื้อมาให้ตืมสิบปอง
mua lá chỉ
กินเต้เนี่ย
กินแต่อันนี้
ผสมกับข้าวติ
เออผสมกับเขากิน
อ๋อโดยโดย อันนี้ อันนี้มันของเจ้าเซ็งลีลองเบิ่งดูแม่นมันหยังอันนี้ เอา
ต้องใครใช้ยาจีนะ
เบิ่งทางในแม่นมันหยัง
มันใครใช้กันมันก็เราใครใช้กันน้อยยาจีนะ เดี๋ยวไทยเราสุดต้อง เออ เท่าแค่ใช้ยาจี
<laughs>
ของความแล้วนี่
ทอกออกทอกออก
ก็เละก็เคเคเราใช้ยาจี
có có tiền rồi
เออแบบนั้นแหละ ว้าว แม่นหยังเซ็งลีนี่ <laughs> เปิดเครื่องมึงเนาะ
ก็มันดานะ
ฮู้บ่ฮู้เปิดเครื่องเจ้าเจ้าไปบอกลาวมึง
น่าจะสร้างเพื่อ
น่าจะสร้างอยู่เนาะ
có một con tàu
只要年的
<laughs> น้องยังบ่ฮู้ลิ้นเทื่อ
chị cho đi cho
บ่สร้างลิ้นเทื่อ แน่ออกมานี่
ออกมาแล้ว
như là trả tôi
ขอบใจขอบใจ
<laughs> โทรศัพท์ใหม่
cái con con thằng là cái mua luôn
อันน่ะบอกน้องนะว่าอันทุกสิ่งทุกอย่างโทรศัพท์เขายังบ่ได้ตั้งมาหยังเทื่อเป็น Gmail เป็นหยังนี่เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะอยากให้อันน้องเสียงเรียนตั้งเป็นของตัวเองหั้นนะเฮาก็บ่อยากอัน
ได้ได้ ได้ได้ จ้าจ้า เดี๋ยวค่อยตั้งให้เราก็ได้
โดย เฮาบ่อยากตั้งย้อนว่ามันสิล่วงละเมิดสิทธิของเพิ่นของน้องหั้นนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ให้เป็นส่วนตัว
ก็มันตาใช้ก็มันลิ้นเขาก็ใช้ก็ตัวเนี้ย
เคยลิ้นบ่
ก็ก็ปตอลิ้นโดยชาวเลย ก็ตื่นลิ้นได้กัน
Ừ, mình cứ mỗi lúc nhẹ tiền
เคยแล้ว
เคยอ่ะ
sẽ cứ
อ๋อเอาทางไหนมาลิ้น
ก็งาตื่นรอหรือถืออยู่แล้วก็รู้ตลอดนะ
chỉ lúc này bảo tí là tôi mà này là cho nó cũ chứ
อ๋อ
này cho nó cũ mới cho một kho rồi anh mình mua phong này có phát lúc này ở là gì
น่าจอเปียกอ่ะ
ừ tiền nó mà chỉ kho.
เออ เออเคยลิ้นแต่ลิ้นของเก่ามันส่งเขาเขาบใส่แล้วเอามา
อ๋อ อ๋อเขาบ่ใส่แล้วมาลิ้น
ใส่ นั่นแหละเดี๋ยวนี้มันตกแล้วน้ำจอแตกแล้วมันไม่ได้เอาไปเปียงเทื่อนะ
อันเฮาจับมื้อนั้นหั่นติเปิดเปิดได้แล้วสิ่งนี้เออกำลัง
<laughs>
จังเนาะ เบิ่งอันธงมีมันหยังได้หมดแล้วติ หมดเออนี่เป็นเคส
ก็ใส่ซาด
เคสอืมตัวนี้ครับตัวนี้ในเขาแถมธงพร้อมอยู่นี่มีตัวหนึงเคสเคสใส่ แล้วก็ใส่ซากอยู่นี่นะเซ็งลีนะ
ใส่ซาดได้อุ้นนอนเนาะเขารู้ก็
อืม นี่สายซัก
cái con thao của là mua chi
ตัวนี้ อันนี้สายฟังหูเนาะ อันนี้สายซัก อันนี้น้องฮับน้องเอาไว้ดีๆเนอะบินบินฮับประกันนะตัวนี้นะหนึ่งปี
Có mất để nó khởi chia rong để nó để học cái này lúc sử tông có ít xong nè khởi để nó chỉ chia rong ra để nó có lúc sử tông có tua là ô chạy có ngam một là khó đá được có ha.
ถ้าว่าโทรศัพท์มีปัญหามันยังก็ไปหาอ้ายก็ได้หรือว่าอ้ายมาก็บอกอ้ายอ้ายสิเอาไปให้ทางห้านเพิ่นเบิ่งให้เพราะว่าเพิ่นรับประกันหนึ่งปี
Có khởi có chia khởi đèn tàu là hảo à khởi đèn tàu chia rong số bốn lo là số ba để cho tiền có lên lên tới thầu có lúc sử tông tua là do chạy có là cho một trò là chỉ là khó đá được có là mà lấy phá sai được con nè.
บ่ได้เทื่อเปิด
Con đào tao tao
เปิดคือโดนแท้
của đôn thế
Nó chỉ bao giờ
รุ่นอ่าตัวนี้เป็น no check
còn nó khi có giống như có họ
check no เนาะ
trên nó
chỉ lại rồi
check no
nó có có khẩu đó còn nó khi có dùng có chỗ tao
เฮายังบ่ได้เปิดจักบาทซื้อมา
thì ờ
cái gì đấy mình thở tông mà nhiệt tới nhiệt tới
ừ
โอเคเนาะเนี่ยตอนนี้ ก็เปิด
mình mua nhiệt thở tông
มาเป็นที่เรียบร้อย
hiểu rồi ha.
我我我那介绍东西，
เนาะเนี่ย
我我你有，
Sai YouTube lo phải phê lo tên đó mà chỉ bịa đấy bỏ
เร่ง ไฟหน้าจอ กันนะ
嗯，
tại sao mà lấy cái mà chỉ bịa này
นี่
这个那个我当然要叫工头，
โอเคเนาะนี่ เป็น Gmail เป็นหยังเขายังบ่ได้ตั้งแต่เสียงดี
还有容，人家什么搞搞搞的，
rồi chừng chỉ chỉ tao tăng lại chi này tới thầu có mà tăng cái nè
อืม เป็นอะไรเสียงลีดีใจ
có bộ trong xe à
哦，原来到么了，你用写个你进
ในเสียงลีโทรศัพท์นี่ผู้ใหญ่ใจบุญ
<laughs> có ô
好
ซื้อมาให้เจ้านี่เฮียน
刀的，
เฮียนหนังสือนะเข้าไปใน YouTube ก็ได้ไปนำ Facebook ก็ได้เบิ่งเฮียนหนังสือหรือว่า
那你啥到么的？
เบิ่งภาษาลาวเนอะให้เจ้าเฮียนเป็นภาษาลาวโอ้บ่ต้องเบิ่งอัน
那啥到么了啊？
ชนเผ่าม้งชนเผ่าม้งแต่เจ้าฮู้อยู่แล้วเนาะ
你原来
แม่นแหละ
อยากให้เจ้าเฮียนภาษาลาวเนอะเอาเจ้าแปลให้ให้น้องได้
là yếu sở tông có bú được có mà có có ấyไปเขามาก็ไป小孩ลุงกำไอ้ลงlà hai lung lo lo có gầm cần tờ họ tê họ họ sở tông có nè nè họ sở tông có là đứa kia cơ kia có con gầm họ có gì con gầm họ có gì tê con gầm sai tê là khiên tờ lo tê là thả lùm lo hay hay nó có số mông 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 tàu có thể đi bảo lùm lo nè
เอาไว้เรียนหนังสือเนอะเซ็งเนอะเอาไว้เรียนหนังสือเวลาบ่ฮู้หยังอยากฮู้หยังก็เบิ่งอยู่ใน Google ก็ได้นะน้องบ่ต้องเอาไปเล่นเกมนะเนอะไปเล่นเกมนี่บ่ฮู้หยังแหละ
梗
ก็สมมติแกเนี่ยก็จะป้าชิก็จะ
อืม
搞在谷歌了，在 YouTube เขาก็ไปไปใช้หนึ่งรอชิถาเราไปกันดาวเราอุ้นเขาได้เขา
อืม
nó họ tới sự tông có chỉ mua chiếc xe liền cho dù cỡ sao chỉ mua xe mà cỡ tê là cỡ sự tông sẽ tao cỡ
ในเซ็งเลยแม่เฒ่าอันเงินที่ซื้อโทรศัพท์มาให้เจ้าเดี๋ยวนี้นี่แม่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นชื่อว่าแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเพิ่นส่งมาให้เจ้านี่ร้อยห้าสิบดอลเฮาก็ไปซื้อโทรศัพท์นี่กับซื้อนมแด่มาให้แม่เฒ่านะขอบใจเพิ่นแหน่เอา
อ่า
ừ
อัน
nó nhớ lại chụp bố chế là sao tông cho
น้องบ่ฮู้ติ เนาะให้เจ้าแปลติเพิ่นนึงจื้อบ่อันข้อยเว้าตะกี้
ภาษาภาษาเนี่ยเขา
อันเงินที่ผู้ใหญ่ใจบุญส่งมานี่มันเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณี
อ๋อ อ๋อ ê cho nhà ê là giờ sự tông có thế cho mình mà do ê là cho nên ê là nhỏ cho tới chờ là ba tới cho nên nè
Rồi ba rồi ba
là ba tới cho nên còn nè thế thì tao xì cho nên nè
ừ là hai người ba ba tu
ừ
nhưng mà là cho ba cái tuần này sắp rồi mở chúng nó
giờ thế à bỏ giờ cơ
nó ừ lá chi chỉ mua ừ
ừ
hai giờ là ba tôi cho nên tu nó là tôi ba ừ không
ba tôi có đâu có gì có phải cỡ tới nó có lo có thế là nó có thể bảo lùm lòm thì họ thế dùng gì cho con này
cái sao có con gì đâu
ไปห้องละ <laughs>
thế có sự sao bên nó sẽ có nhà cỡ chỉ có cái có ai nhà cỡ chặt chế lo có chế lo chụp lá hào chứ ở bên nó là tôi có hai là sẽ có nhà chi có té ra là sẽ là là ba có một cỡ chi nè
โดยโดย
你用手机的，
เอาบ่ซั่นก็
反正我要。
ตามนี้นะเซ็งลีนะให้เจ้าคิดเบิ่งว่าเรื่องการที่เจ้าอยากไปเรียนนะน้องอยากไปเรียนนี่คิดเบิ่งว่าอยากไปอันใดแล้วก็ถ้าว่าอยากไปตัดผมนี่ไปอยู่เฮือนอ้ายก็ได้เพออยู่ตัวเฮือนอยู่อันต้นหน้าเฮือนนั่นมีร้านตัดผมแล้วก็ให้เพิ่นนั่นแบบจับช่วยเพิ่นไปก่อนทำนี้เนาะ
เดิน
เพราะว่าอ่านหนังสือบ่ได้เลยเนาะไปเฮ็ดปฏิบัติตัวจริงเลยให้เพิ่นคอยบอกคอยสอนไปแต่ละเล็กแต่ละน้อยแล้วก็ถ้าว่าเป็นเมื่อใดก็ค่อยว่ากัน
มันแหละ จ้า
เนาะ
จ้า
อืม
thế mà nhiều khi nhiều khi tôi cứ là không thấy giả nó cứ phải bao lù câu
ก็หมูตัวไหมเจนะไม่เจนะ
เบิ่งมื้อหน้าอ้ายจะมาถามน้องตึมนะว่าน้องอยากเรียนหยังเนอะ
ừ
อืม
ก็เอสาเอาไปนู้นใช่เอหนึ่งดอกตัวนู้นก็ใช่ก็อย่างกาจีนะ
อืม
mà nó không một cái
ได้ปอแล้วชิชิภาษาใช่เอนู้นใช่ยอมสิ่งนี้เขาเก่าตอนแล้วจียังอยู่ด้วยใช่ใช่หนูเสียหันอย่างได้จีเตียอยู่แล้วที่นี่
ừ
ที่ไปเก่าเตาเท่า
có
นะ
cho nó mà nhiều khi bao khó tiền có những ô khó nó
ก็ เนาะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ ใหม่ที่เราซื้อมาให้เซงลี่น้องเซงลี่เนาะ
có những ô khó nó có tàu nhiều
อืม
ก็คือ
cờ chủ yếu thầu là chúng mất thiên đấy là chúng ba cái chim cờ nó thế chỉ nhẹ.
ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮายังบ่ได้ตั้ง เทื่อเนาะให้อานาน้องตั้ง
Ừ.
เนาะแล้วก็เฮาก็ได้แนะนำวิธีใช้เป็นที่เรียบร้อยให้น้องหันอ่าพยายามซอกหูหำเฮียนอยู่ในโทรศัพท์เพราะว่าน้องเป็นคนอายนะเนาะ
แม่นแล้ว
บ่กล้าเข้าสังคมก็เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็เรียนอยู่ในโทรศัพท์เอาก็ได้บางทีน้องฮู้แล้วบางทีก็จี้บ่อายฮู้เนาะ
<laughs> แม่นแล้ว
อืมเอาโอเคไปซั่นเฮากลับก่อนนะเซ็งลีเนอะแม่เฒ่ากลับก่อนนะ
Ừ.
เออ
ใจหลายๆใจขอบใจ
เอาขอบใจเพิ่นนิดนึงอ่ะแม่เฒ่าขอบใจเพิ่นนะ
Ừ.
<laughs> ขอบใจหลายเด้อ
เอ้ยขอบใจ
ที่มาช่วยแปลให้ขอบใจ
ใจได้
Là chỉ ผู้จะเล่นสอบต้องจะอยู่มั่วนอนเต้าจะอยู่แล้วก็อยู่กับอยู่ใจอยู่เที่ยว
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ซื้อโทรศัพท์มาให้กับน้องเซ็งลีเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือโทรศัพท์ใหม่ที่อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้ก็คือเป็นอ่าเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลและก็แม่ปทุมพรจุลมณีเนาะที่เพิ่นได้ส่งมาอ่าในจำนวนอยู่ร้อยห้าสิบดอลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตกเป็นเงินเก็บก็อยู่สามล้านกีบเฮาซื้อโทรศัพท์นี่อ่าตอนที่ทำอิฐเฮาไปถามราคาตัวนี้จะเป็นรุ่นรุ่นเทคโนเนาะรุ่นเทคโนเฮาไปถามราคาทำอิฐอยู่ที่สามล้านกีบแต่พอดีมือเฮาไปซื้อปุ๊บแล้วเพิ่นมีอ่าโปรโมชั่นเนาะลดให้สองแสนกีบก็เลยได้อยู่ที่สองล้านแปดแสนเนาะเหลือเงินสองแสนเฮาก็ซื้อนมมาให้แม่เฒ่าสิบป่องเนาะอ่าเพราะว่าแม่เฒ่าอันมากินประเภทนี้นะก็เบิ่งตามสภาพตัวจริงแม่เฒ่าก็คือดีขึ้นก็พ่อแม่พี่น้องแบบสภาพร่างกายนะเนาะถ้าเทียบกับแต่ก่อนเนาะเพราะว่าได้กินเด้เนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจนะผู้ใหญ่ใจบุญขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอ่าเงินคำไหลมาเทมานอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคเนาะสำหรับเรื่องที่เฮาจะเอาน้องเชงลีไปเรียนวิชาชีพเนาะก็คืออยากให้ไปเรียนอันใดก็ได้พอที่ว่ามาเฮ็ดอ่าซอกทำอยู่หากินแต่ละมื้อนะให้มีรายรับรายจ่ายเนาะเพราะว่าน้องเชียงลีอยู่แบบนี้ก็บ่มีรายรับหยังจักอย่างเนาะก็เฮาก็ถามน้องเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าถามตั้งแต่มื้อนั้นแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ยังบ่ฮู้อยู่ก็ลองรอท่าอีกต่อไปเนาะว่าน้องอันอยากไปเรียนไปเฮ็ดตัวใดนะปัญหามันก็คือน้องอันบ่ฮู้ภาษาลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ภาษาลาวแล้วก็เขียนหนังสือก็บ่ได้นะถ้าไปเรียนตัดผมบ่าวลีก็จะขอไปฝากนำห้านตัดผมเนาะให้เพิ่นนั่นคอยบอกคอยสอนเอาสอนตัวจริงเลยบ่ได้เรียนทฤษฎีมันหยังเลยนะอ่าถ้ามิตรก็อาจจะได้เป็นอ่าผู้รับใช้เพิ่นก่อนเอาไป ช่วยเพิ่นนั่นแหละจับนี่จับหันไปก่อนต่อไปก็จะได้คอยสอนกันไปทีละเล็กทีละเล็กทีละน้อยนะก็ตอนนี้หันน้องเซ็งลีก็ยังขอคิดเบิ่งก่อนนะว่าตัวเองหันมักประเภทใดก็จะประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็จะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ดีใจนำน้องเซ็งลีที่ได้โทรศัพท์ใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะอ่าก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นการ support ช่องของบ่าวลีเนาะก็ขอขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี สบายดีเซ็งลี โอเค